สนับสนุนโดยเบอร์หนึ่งตัวจริงถ้าเป็นมาม่าหมูสับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง โออิชิกรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่น ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง เอส ซี จี รักน้ำเพื่ออนาคต แคปซิก้าใช้ทาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย การเรียนรู้ที่ไม่รู้จบเริ่มต้นที่ครอบครัวสารรักจาก เอ ไอ เอส
จบด้วยอะไรครับเนี่ย
มันจบลงด้วยการที่เราไม่มีอะไรเหลือเลย สูญสิ้นทุกอย่าง
บริษัทก็เจ๊ง
เจ๊งครับผม
กลับมาเจ๊งเลยเหรอ
เจ๊งเลย สุดท้ายชีวิตก็ล่องลอยไป
อืม
ล่องลอยไป แบบไม่มีจุดหมาย จนขนาดถลายไปได้ไปออกเทป นะฮะ
ร้องเพลงเหรอ
ใช่ครับผม
คุณเคยออกเทปร้องเพลงด้วย
ครับผมก็นิดๆหน่อยๆครับไม่ไม่ไม่ได้ดีเท่าไหร่
อืม
นะครับ
สุดท้ายจุดเปลี่ยนมากลับมาเกิดกับรายการโทรทัศน์
เจ็ดสิบหกจังหวัดตามหาคนดีครับผม
มาจากไหนฮะ
มาจากความที่เราอยากได้ตังค์นะครับ
ตอนแรกมันเริ่มจากเราอยากได้ตังค์
ผมไม่มีอุดมการณ์เลย
อืม
ไม่เคยมีความรู้สึกว่า อยากจะทำอะไรเพื่อส่วนรวมสังคมประเทศ ไม่เคยมีความคิดนี้เลย
แล้ว
แล้ววันหนึ่ง ผมเจอพี่คนหนึ่งที่ก็ทำงานอยู่ที่สถานีโทรทัศน์เขาบอกผมว่ามอมมอมมอมมาช่วยพี่หน่อย ช่วยคิดคอนเทนต์ให้พี่หน่อยบอกโอ้พี่ครับคอนเทนต์ผมจะไปคิดได้ยังไงอย่างงู้นอย่างนี้เอานะลองลองลองช่วยช่วยช่วยหน่อยแล้วก็รับปาก
อ๋อคุณเลยคิดเป็นรายการนี้ขึ้นมา
ใช่ครับผม
ผมกำลังสงสัยว่า
ครับผม
เข้าใจว่าการหาคนดีมันก็เป็นเป็น
ครับผม
เป็นตัวอย่างเหมือนเราได้เรียนเรื่องดีๆตัวเราก็จะดีตามเรื่องที่เราเรียน
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ถ้าเราเรียนเรื่องชั่วๆเขาถึงบอกว่าอย่าไปเรียนมันจะชั่วตามเรื่องที่เรียน
<laughs> ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ถูกไหมฮะแต่ผมอยากฟังกรณีศึกษาว่าเรื่องอะไรที่คุณไปทำแล้วกลายเป็นแรงบันดาลใจว่าต่อไปนี้คุณจะทำเพื่อผู้อื่นมากกว่าเพื่อตัวเอง
ถูกต้องครับพี่เดือ จากการที่เราได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ไปพบ ลุงสำลิดมาลัย
อืม
เป็นชายผอมๆตัวดำๆแก่ๆท่านหนึ่ง เป็นทหารผ่านศึกในอดีตปัจจุบันนี้ก็ ไม่มีงาน ทีนี้ <coughs> พอเราลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์
อืม
เราต้องทำสคริปต์ตัวนี้ ช่วงที่เราสัมภาษณ์เนี่ยเราได้เห็นชีวิตของเขาครับพี่ดู
คือ
เขาเรียกว่าบ้านนะฮะบ้านของเขาเนี่ยก็จะเป็นสังกะสีเล็กๆเล็กเท่าตรงที่เรานั่งคุยกันเนี่ยครับ
เพิงอะไรเงี้ยนะ
ครับแล้วก็ข้างล่างนี่เป็นน้ำคลำ
อ่า ครับ
เอากระดานวางพาดไป ลุงไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยครับพี่ดู
อืม
ผมก็คุยกับแกไปแล้วผมก็มองว่าชีวิตของผมที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกตัวเองว่าผมลำบากผมลำบนอย่างงู้นอย่างนี้ มันไม่ใช่เลยคนที่เนื้อตัวยากจน
กว่าเรา
อย่างลุงสำริดใช่ครับ
อ่า
แต่กลับลุกขึ้นมาจับไม้กวาด แล้วก็ออกไปตั้งแต่ตีสอง กวาดขยะไป จนถึงหกโมงเช้าตลอดเกือบยี่สิบกว่าปีเนี่ย
โอ้โห
สิบกว่ากิโลเนี่ย ที่เขาเดินไป
ใครจ้างแก
ไม่มีครับ
เฮ้ย
นี่นะฮะ มันทำให้ผมได้รู้สึกว่ามันมีคนอย่างนี้ในในโลกนี้ด้วยหรือ
คือตัวเองไม่ได้เหลืออะไรร่ำรวยเหลือเฟืออะไรก็ไม่มีอะไร
ไม่มีเลย ครับ
แต่จะช่วยสังคมอยากออกไปกวาดถนนให้คนอื่น
ใช่ครับใช่ครับ
คุณได้ แรงบันดาลใจอะไรจากคุณลุงครับ
พอเราได้สัมผัสชีวิตเขาครับพี่ดู มันทำให้ผม รู้สึกแบบ ชีวิตคนอย่างนี้
อายรู้สึกอายว่า
มันมันมันน่าละอายใจมากว่า คนอย่างนี้เขา
เขายังทำ
ลำบากกว่าเราเขายังออกมาเสียสละหรือคุณลุงจำรัดที่เราได้ไปถ่ายต่อต่อเทปต่อต่อไปเนี่ย
อ่าเล่าให้ฟังหน่อย
คุณลุงจำรัดก็เป็นคนคนหนึ่งที่โบกรถจราจรอาสาเขามีอาชีพเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารผมจำภาพได้วันที่เขาก้มลงกราบผมถึงเท้าเนี่ย
เพราะ
แล้วเขาก็เขาเขาซาบซึ้งใจว่าในชีวิตนี้ไม่เคยมีใครมาเยี่ยมเยียนบ้านที่มัน ซอมซ่อ
อ๋อคุณ
อาศัยที่ของ
คุณถือเป็นตัวแทนราชนิกูลสำหรับเขา
เขารู้สึกว่าแล้วมาเห็นคุณค่าว่าเขาไม่ใช่คนบ้าแต่เขาคนอยากเสียสละทำดีเพื่อสังคมส่วนรวม
ในใจเขาอ๋อ เออ วันนี้คุณรู้สึกถึงสิ่งเหล่านี้และดำเนินตามความรู้สึกแบบนี้ตลอดมา ก็แปลว่าช่วงชีวิตเจ็ดปีหลังนี้มีความสุขกว่าเดิมเพราะได้ทำเพื่อผู้อื่นมีโครงการจะทำอะไรอีกบ้างครับ
ครับผม มีความสุขมากขึ้น ก็สิ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าในอนาคตอันใกล้นี้ไม่ไกลครับ
ครับ
เรากำลังเตรียมละคร อิงประวัติศาสตร์ เป็นการปลุกจิตสำนึกคนในชาติให้รู้จัก ภาคภูมิในความเป็นไทย แล้วก็รักแผ่นดินเป็นการเชิดชูสถาบัน ของบรรพบุรุษที่ได้เสียสละ
ทางโทรทัศน์ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือทหารและก็เชิดชูสถาบันกษัตริย์ด้วย
อืม ครับ
นะครับละครเรื่องนี้อยากให้ทุกๆคนช่วยส่งเสริมและให้กำลังใจหน่อย
ครับ
เป็นละครทหารกล้ากรุงศรีอยุธยาครับผม
เมื่อไหร่ครับจะมีให้ชมประมาณ
ก็จะเริ่มเปิดกล้องกันอย่างเป็นทางการเนี้ย หลังจากฝนหมด เราจะครับผม
ฮะ
ฝนหมดเราก็จะลุยยาวไปจนถึงเมษา
นะฮะจะคอยติดตามครับ
ครับผม
วันนี้ภูมิใจไหมครับที่เป็นหม่อมหลวงภูมิใจไหมครับที่รอดชีวิตมาด้วยอาหาร
ครับผม
ที่ของเป็นของสุนัข
<laughs>
ภูมิใจไหมครับที่เคยเดินทั้งรองเท้าแบรนด์เนมและรองเท้าที่เป็นรูต้องเอากระดาษยัด
ครับผม อืมผมเมื่อก่อนในในอดีตเนี่ย ผมไม่เคยภูมิใจฮะ ว่าผมเกิดเป็นราชินิกูลแล้ว แล้วเกิดมาเป็นราชินิกูลทำไม นะฮะ
อ๋อเคยสงสัยด้วยตอนนั้น
เคยสงสัยแล้วผมไม่เคยภูมิใจเลย มันผิดด้วยเหรอที่ที่ผมเกิดเป็นราชินิกุลแล้ว ผม ต้องมีความเป็นอยู่ที่ลำบาก คนทั่วไปมักจะ ตีตราอย่างที่พี่ดูพูดนะครับ ว่าเจ้าต้องรวยต้องรวย มันเป็นความที่เราลำบากมากในการใช้ชีวิต เวลาคนมองเรา ด้วยสายตาและความคิดต่างๆนานา แต่วันนี้ผมภูมิใจฮะพี่ดู ภูมิใจมาก ที่ผมได้เกิดเป็นราชินิกุล หรือจะเรียกว่าราชินิกุลข้างถนน
ก็ได้
ผมก็ภูมิใจ มีวาสนาที่ได้เกิดมาและได้มีโอกาส ได้ทำรายการ ที่เป็นส่งเสริมคนทำความดีเสียสละเพื่อสังคม
ครับ
และทำให้ส่วนรวมเนี่ย ได้เห็นถึงคุณค่าความดีงาม พอผมได้ค่อยๆก้าวเท้าออกไปเรื่อยๆใช่ครับเป็นเหมือนบทที่หล่อหลอมผมและก็สอนผม
ไปในหนทางนี้
ให้ผมได้เป็นคนดี
กับเขาด้วย
คนเหล่านี้เป็นเป็นเบ้าหลอมผมครับ
เป็นเบ้าหลอมที่ดี
ใช่ครับผม
สุดท้ายครับความสุขของ คุณหม่อมคืออะไรครับ
การที่ผมได้ มีเพื่อนอยู่ทุกๆจังหวัดเลย
อ๋อดีจังเลยใช่
นะฮะ แล้วผมไม่เคยเหงาอีกแล้ว วันนี้ผมมีญาติพี่น้องผมเยอะมาก
แล้วภูมิใจด้วยนะมีเพื่อนที่ดีทั้งสิ้น
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ
แรกๆผมไม่เคยเข้าใจหรอกครับ ผมทำเพื่อเงินอย่างเดียวแต่มาวันนี้ผมขอขอบคุณ ทุกคนเป็นครูของผมและความสุขของผมก็คือวันนี้ที่ผมได้เป็นราชินิกูลเล็กๆคนหนึ่ง ที่พยายามจะทำในสิ่งดีๆ นะครับโดยมองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรง เดินไป แล้วเราก็พยายามที่จะ เป็นส่วนเล็กๆที่จะทำตามรอยพระบาทของพระองค์ครับผม
วันนี้เรื่องของคุณหม่อมเนี่ยทำให้ผมรู้สึกถึงว่าชีวิตเรากำหนดไม่ได้ชะตากรรมเรากำหนดไม่ได้ แต่สิ่งที่มันเป็นไปเนี่ยเรากำหนดให้ตัวเรามีความสุขหรือมีความทุกข์ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเจออะไร คุณอาจจะบอกว่าโอ๊ยแต่ก่อนเคยหรูหรากว่านี้แต่ไม่มีความสุข
ไม่มีเลยจอมปลอมครับผม
ตอนนี้ไม่ได้หรูหราอะไรแต่ทำไมมันมีความสุขมันอิ่มเอิบใจตลอดเวลา
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
เราเป็นผู้เลือกครับหวังว่าท่านผู้ชมจะได้แง่คิดแบบนี้เช่นเดียวกัน
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับคุณหม่อมครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ดูครับ
เป็นเรื่องราวดีๆที่เอามาฝากกันนะฮะ เป็นแขกรับเชิญรายแรกที่ว่ายรอบทิศเหมือนนักมวย
ครับผม ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องราวดีๆจากคอลัมนิสต์ของเราในช่วงสุดท้ายของรายการสักครู่เดียวนะครับ
ในตาเขาเนี่ยมันบอกเล่าเรื่องราวหรือบอกความรู้สึกของเขามากกว่าผู้หญิงในเมืองบางคนที่แบบแต่งตัวว่าแวม
ความไม่เข้าใจของเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ก็มีอยู่จริงๆแต่ว่าในบางพื้นที่ที่เขาอยู่กันมานานเขาเข้าใจกันกำแพงนั้นมันมีรูอยู่อะ
เสียงปืนเสียงระเบิดมันดัง แล้วมันก็ก้องกลบรอยยิ้มกลบความสุขซึ่งมันไม่มีเสียง
เจาะใจร่วมป้องกันภัยไข้เลือดออกกับซอฟเฟล มีคนกว่าล้านคนที่ต้องประสบกับโรคไข้เลือดออก เป็นภัยใกล้ตัวที่ยากจะรอดพ้น แล้วคุณล่ะ อยากจะเป็นคนต่อไปหรือไม่ สวัสดีครับ จากสถานการณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออกที่รุนแรงนั้นพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นกว่า สามจุดสอง เท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และเรายังพบอีกว่ากว่าร้อยละหกสิบสองของผู้ป่วยนั้นอยู่ในกลุ่มวัยเรียนโรงเรียนจึงเป็นสถานที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับ เนื่องจากเด็กๆมีโอกาสเสี่ยงมากที่จะถูกยุงกัดเพราะไม่มีผู้ปกครองคอยดูแลได้ตลอดเวลา ซอฟเฟลจึงจัดกิจกรรมวันปลอดภัยจากยุงขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลบรรจงรัตน์จังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการที่ซอฟเฟลและเจาะใจได้จัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนให้คนไทยตื่นตัวที่จะเรียนรู้ถึงอันตรายและวิธีป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากยุงเด็กๆเป็นวัยที่อ่อนแอและมีความเสี่ยงต่อโรคไข้เลือดออกเนื่องจากไม่มีวัคซีนป้องกันรักษาได้เพียงตามอาการและปล่อยให้ภูมิคุ้มกันต่อสู้กับโรค ลองคิดดูสิครับ เด็กสี่ขวบจะมีแรงต่อสู้กับโรคนี้ได้มากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณครูถึงสถานการณ์ไข้เลือดออกในโรงเรียนกันดีกว่าครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับกับสถานการณ์การระบาดของไข้เลือดออกที่รุนแรงและผู้ป่วยส่วนมากก็เป็นเด็กๆด้วย
ก็รู้สึกเป็นห่วงเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย เชื้อโรคไข้เลือดออกเนี่ยระบาดอย่างรุนแรงเลยยุงลายเพียงหนึ่งตัวเนี่ยก็สามารถกัดเด็กในห้องเรียนหรือว่าบริเวณสนามเด็กเล่นได้นะคะเด็กๆทุกคนเนี่ยคุณครูก็รักเหมือนลูกเลยนะคะไม่อยากคิดเลยว่าถ้าเกิดเป็นไข้เลือดออกขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรค่ะ
คุณแม่ครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับวันนี้ที่มีกิจกรรมให้ความรู้และป้องกันโรคไข้เลือดออก
กิจกรรมนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะทำให้เรารู้สึกได้ว่าผลิตภัณฑ์ซอฟเฟลและรายการเจาะใจเนี่ยห่วงใยต่อลูกของเราจริงๆ เนื่องจากว่าเวลาที่ลูกของเรามาที่โรงเรียนเนี่ยเราก็ไม่สามารถตามมาดูแลเขาได้ตลอดเวลานะคะ แต่หลังจากที่กิจกรรมนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็รู้สึกหมดห่วงนะคะ เด็กๆรู้จักวิธีการทาผลิตภัณฑ์ป้องกันยุงนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยทางโรงเรียนก็ยังมีการจัดกิจกรรมสอนให้เด็กๆเนี่ยรู้จักวิธีการป้องกันไข้เลือดออกนะคะ และทางโรงเรียนควรจะมีการรณรงค์จัดกิจกรรมวันปลอดภัยจากยุงต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะ ให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยจากไข้เลือดออกค่ะ
อีกวิธีหนึ่งในการป้องกันโรคไข้เลือดออกที่มีประสิทธิภาพที่สุด คือการตัดวงจรชีวิตของยุงลาย ซึ่งการใช้สเปรย์และโลชั่นทากันยุง ก็สามารถช่วยป้องกันคุณ และคนที่คุณรักจากการถูกยุงกัดได้นะครับ โดยเฉพาะกับเด็กๆ ซึ่งถือเป็นอนาคตของชาติ สวัสดีครับ